สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเมือง Obertraun เป็นเมืองน่ารักที่อยู่ติดกับเมือง hallstatt น่าอร่อยอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ มีหลายอย่างเมนูสลัด เมนูมาม่าต้มแซ่บแล้วก็มีเอ่อ pork grill เนาะน่าอร่อยมาก แล้วก็เครื่องดื่มประจำชาติของออสเตรียก็คืออลูมันเดรกอะไรสักอย่าง เป็นตัวต้นตำรับ ทาชิ
เราว่าดู
อืม
ก็ได้
เอามาโชว์นี่เลยไม่กินเหรอ
ว่าจะโรบอท
อืม กินก่อนแล้วค่อยว่า พวกเราตื่นตอนเช้านะคะ อากาศเช้านี้ที่เมือง Obertraun หนาวทีเดียว แล้วก็มีหมอกสวยงามมาก หมอกจางๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวบริเวณรอบๆที่พักของเรา ที่พักของเราก็คือ Sea Rose Apartment บริเวณรอบๆ บ้านก็จะเป็นบ้านสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ บ้านชั้นเดียวบางทีก็จะเป็นสองชั้น วันนี้พวกเราก็จะไปเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกลางเมือง Obertraun ตอนนี้พวกเราก็ตื่นแต่เช้านะคะ พวกเรามาเดินสำรวจที่หมู่บ้าน Obertraun ใกล้ๆ hallstatt นะคะ ตอนเช้าๆที่ฝนก็ตก บรรยากาศสวยมาก มีเมฆหมอก มาเที่ยวที่ออสเตรียช่วงเมษาก็ต้องพกร่มมาด้วย เพราะว่ามันจะมีทั้งฝนตกแดดออก แล้วก็บางทีก็มีหิมะ หมู่บ้าน สังเกตบ้านเรือนก็จะเป็นแบบลักษณะเดียวกัน จะมีแป่งปล่องควันไฟอยู่ข้างบนนะคะ ก็เป็นบ้านไม้นะคะ เป็นลักษณะนี้
All for you. All for you. It's been a long time I've been waiting for you. Uh, I got my feelings up and it's just for you. I just need a little bit of time to breathe in and out. I just need a little bit of time to ease up my mind. All for you. Situation got me running like I'm losing my mind. All for you. I feel with every little step I take, I'm crossing your line. All for you. Mm, I'm all for you, all for you. Yeah, I'm all for you, all for you.
ตอนนี้เราก็ถึงซูเปอร์มาร์เก็ต Obertraun แล้วนะคะ เราจะเข้าไปซื้อของกันเพราะเราจะทำกับข้าว
หุ่น
เผื่อไปกินที่เราจะเดินทางด้วย
หุ่น ไม่เผื่อไปกินที่แต่แต่แม่รังแม่รองเท้าก็สะอาดแม่อย่ามา
ที่ที่เรา
It's okay, okay.
เรามาช้อปปิ้งกันไปเร็วที่ดูของที่เราซื้อเต็มมาเลยเพื่อน
เขาขาย
Now from here we will go.
ๆ อันนี้เลเลนะคะเพื่อนสามจุดเก้าเก้าต่อถุง
เขาขายหนังสือด้วย
นี่ water
Mm.
นี่คืออะไร translate เนี่ยนี่ have two left
All, all for you.
เราเพิ่งกลับจากซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเพื่อนซื้อของเยอะเลย
I'm looking at your light, I'm looking at your light, it's blinding me. Just trying to make it right, trying to make it right, but I can't breathe. The situation got me running.
Hello. Okay, this one. อันนี้ไหมล่ะแต่ชี่เอาหมู Which one you like? อ๋อ กินอันนี้ก่อนไหมล่ะ
It's only
bread เอานี่ไหมเกียวเนาะ
mm, this song.
two ไหม
Mm.
This is two.
Two of the rolls, yes.
Yes.
Anything else?
Anything say?
Which one?
Which one is
Chocolate, which one?
Which one?
This or this? Left or right? Which one you want?
You want this, I think.
ฮะอันนี้มีร้านตัดผมด้วยนะคะ น่ารักน่ารักทำจากไม้
I'm looking at your light, I'm looking at your light, it's blinding me. Just trying to make it right.
ตรงนี้ก็คือเป็นสถานีรถไฟนะคะ
Mm.
เป็นจุดที่เราจะมาขึ้นรถไฟเพื่อไปเมืองอื่นๆ วันนี้ก็เป็นครัวของเรานะคะ ครัวที่นี่ก็ standard มากๆ มีทุกอย่างเลย อันนี้ก็คือที่เราไปช้อปปิ้งที่ Nan and Francis Supermarket ห่างจากที่พักเราก็ประมาณ หนึ่งกิโล เราจะได้มีอะไรบ้าง แอปเปิลก็ประมาณกี่ยูโร
สี่ยูโร
สี่ grape ล่ะองุ่น
สาม
สามยูโร ผัก
สองจุดเจ็ด
อ่า แล้วก็มีชิป อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆเลสามจุดเก้าเก้า
สิบ สามจุดเอ่อ
แล้วก็ขนมปังสองอย่างรวมกันสามชิ้นประมาณห้ายูโรห้ากว่าๆ
แล้วก็ช็อกโกแลต
แล้วก็ bread เท่าไหร่นะ bread ประมาณ
สาม
ขนม
จุด
ซีเรียลมากๆ น่าจะ healthy สุดๆ นี่แหละ อาหารเรารวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ยูโร เช้านี้ได้ประมาณนี้ เราทำกับข้าวเสร็จแล้ว มาดูกันอาหารเช้า มีอะไรบ้าง ข้าวต้ม สลัด pork potato แล้วก็ mushroom ขนมปัง เราเริ่มกินแบบขนมปังแบบฝรั่ง มีกาแฟ แล้วก็โอวัลติน ส่วนน้ำดื่ม เครื่องดื่ม original ที่ชาวออสเตรียชอบดื่มกัน ส่วนน้ำเขาจะมีแบบน้ำธรรมดา ก็คือ still นะคะ แล้วก็น้ำที่เป็น sparkling sparkling อัดแก๊สเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกฎกติกาของครัวนะคะ If you have used the kitchen, please follow the instruction. First, please do washing ล้าง แล้วก็ dry dish แล้วก็เก็บไว้ที่เดิม Thank you. วิวรอบๆจากระเบียงที่พักของเรา Zeros Apartment หมอกสวยมากที่ Hallstatt ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย